สวัสดีค่ะ อยู่กับพวกเรา Goat and Bunny เมื่อเด็กมัธยมต้องกลายเป็นแวมไพร์เพื่อแลกกับการช่วยชีวิตเพื่อนรัก เรื่องราวจะเป็นยังไงในวันนี้เราจะมาสปอยหนังเรื่อง Cirque du Freak The Vampire Assistant ผจญโลกแวมไพร์มรณะ ก่อนฟังอย่าลืมกดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะบางครั้งชีวิตก็เหมือนถูกกำหนดมาหมดแล้วไม่มีทางให้เลือกเท่าไหร่ ทุกคนต้องลงเอยที่เดียวกันหมดไม่ว่าจะชอบหรือไม่ชอบ หรือเราอาจจะทำให้คนที่รักต้องเจ็บปวดเหมือนกับแดเรนเด็กหนุ่มที่นอนเล่นเกมอยู่ในหลุม เรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นไม่ได้อยู่ในแผนของเขาแต่แรก แดเรนเป็นหนุ่มฮอตของสาวๆในโรงเรียนที่ได้เกรดดีจนพ่อแม่ภูมิใจแถมยังมีเพื่อนเจ๋งๆเพียบและยังมีเพื่อนสุดเฮี้ยวอีกหนึ่งทั้งคู่สนิทกันถึงแม้สตีฟจะชอบชวนโดดเรียนล่าสุดก็ชวนขึ้นมาปาหินใส่หลอดไฟบนดาดฟ้าซึ่งก็เรียบร้อยโดนครูใหญ่เรียกพบเรื่องถึงหูอีพ่ออีแม่พวกเขาผิดหวังในตัวลูกชายและสั่งให้เลิกคบกับสตีฟซะเขาพาลูกเกเรจะทำให้ลูกออกนอกทางทางอะไรผมอายุสิบเจ็ดแล้วนะก็ทางที่จะทำให้ลูกมีความสุขเรียนจบทำงานสร้างครอบครัวแล้วก็เรียนต่อทำงานสร้างครอบครัวแดเรนจินตนาการตามที่พ่อพูดและรับปากว่าจะเลิกคบสตีฟซึ่งพอสตีฟรู้เรื่องก็น้อยใจใช่สิฉันมันไร้ค่าเหมือนเศษขยะไม่ไม่ใช่สักหน่อยนายเป็นเพื่อนฉันเพื่อนรักฉันฉันก็แค่บอกพวกเขาไปอย่างนั้นเองระหว่างที่สองคู่หูปรับความเข้าใจจู่ๆก็มีรถสีม่วงหน้าตาประหลาดขับมาแจกใบปลิวอะไรเนี่ยโชว์คนประหลาดที่สุดในโลกคืนเดียวเท่านั้นฉันว่าเจ๋งดีนะไปกันเออฉันไปไม่ได้ฉันถูกกักบริเวณสองเดือนใช่และเราก็ไม่ได้เป็นเพื่อนกันแล้วอ่างอนกูอีกแดเรนเอาใบปลิวมานั่งดูในคาบเรียนเขาคิดไม่ตกว่าจะไปดีไหมเพื่อนก็งอนแม่ก็จะด่าแถมไอ้ครูเวงด้านเดินมาเห็นนี่ใบอะไรอะโชว์คนประหลาดมันผิดกฎหมายนะครูหวังว่าพวกเธอคงจะไม่ไปดูเอาคนพิการมาแสดงเพื่อเก็บเงินเมืองเราไม่ยอมแน่
ทันทีคงอยากครับ
ยิงห้ามเหมือนยิงยุตกดึกแดเรนตัดสินใจแอบปั่นจักรยานออกไปดูโชว์ประหลาดกับเพื่อนสีเมื่อมาถึงสตีฟก็ชี้ให้ดูพระจันทร์มันเป็นแบบนี้แสดงว่าต้องเกิดอะไรขึ้นแน่ฉันเคยอ่านจากหนังสือแวมไพร์ของนายอะเหรอ <laughs> สตีฟชอบเรื่องแวมไพร์เป็นชีวิตจิตใจส่วนแดเรนก็หมกมุ่นอยู่กับเรื่องแมงมุมทั้งสองเดินมายังจุดขายตั๋วแต่มีป้ายเขียนว่าอีกสามวิจะกลับมาแดเรนจึงนับหนึ่งถึงสามคนขายตั๋วก็กลับมาจริงฮะเออผมขอซื้อตั๋วสองใบฮะสตีฟยื่นเงินให้พนักงานแต่ไม่เห็นจะได้ตั๋วเขาจึงโวยวายยื่นมือเข้าไปในช่องเอาตั๋วมานะเงียบโอ๊ยจะเจ็บตัวอะไรมันกัดฉันไม่รู้อ่ะนี่ไงตั๋วแล้วนายเป็นไรไหมไม่เป็นไรนิดหน่อยและสองเพื่อนซีก็เข้ามาในโรงละครโดยมีพนักงานตัวสูงถึงเพดานรอต้อนรับพวกนายอายุถึงยี่สิบเอ็ดหรือยังตอบว่าใช่เออจะใช่
ใช่ฮะ
จริงๆเพิ่งสิบเจ็ดแต่ตอบ
ตอบใช่ไว้ก่อนได้มีเรื่อง
ดีพวกนายไม่ใช่พวกสติแตกหัวใจวายหรือจิตตกจนบ้องได้ใช่ไหม
จริงๆก็ใช่ครับ
ตอบว่าไม่เออไม่ก็ไม่ผ่านได้ขอตั๋วด้วยโชว์กำลังจะเริ่มแล้วพอยื่นตั๋วเสร็จแดเรนกับสตีฟก็เดินมานั่งหน้าเวทีคืนนี้มีคนมาดูมากมายพี่โยงหัวโป้งเน่งไม่รอช้าเริ่มโชว์แรกเรียกลิงโหดออกมากัดแขนผู้ชมแงบขาดโอ้
ไม่
เรียกรถพยาบาลเร็ว ไม่จำเป็นค่ะ จู่ๆอาเจแขนขาดก็เดินขึ้นมาบนเวที จากนั้นก็โชว์งอแขนใหม่ นี่เป็นไงคะ นักแสดงของคณะนี้เนี่ยประหลาดสมคำร่ำลือ ไม่ว่าจะชายผู้ไม่มีไส้ สาวฟันยักษ์ที่กัดเหล็กขาด ตาลุงสองท้องหรือมนุษย์งู และอาเจผู้มีเครางอกได้โดกยิ่งกว่าผู้ชาย ในขณะที่เธอให้แดเรนมาเป็นผู้ร่วมแสดงบนเวที จู่ๆก็เห็นนิมิตบางอย่างเกี่ยวกับแดเรน มันเป็นลางไม่ดี โชว์เสร็จเธอจึงรีบมาบอกให้สามีรีบแสดงรีบกลับบ้าน พี่หยิกคนนี้เป็นแวมไพร์หัวหน้าคณะ พี่แกชื่อลาเตน มีหน้าที่โชว์ปิดงาน คืนนี้แวมไพร์เพื่อนสนิทมาดูด้วย พี่เตนจึงโชว์แมงมุมคู่หูคู่ใจ มันมีสีสันสวยงาม แต่ถ้าใครโดนกัดละสีแงแก เจ้าแมงมุมจอมซนไม่ยอมให้ใครจับง่ายๆ แต่มีสิ่งเดียวที่มันยอมจำนนให้ก็คือเสียงขลุ่ยอันนี้ ระหว่างชมการแสดงสตีฟก็เมามอยให้แดเรนฟังว่าพี่ลาเตนเป็นแวมไพร์ ฉันเคยอ่านเจอเขาในหนังสือแวมไพร์ ใช่เขาแน่ๆ ทั้งรอยแผลเป็น ทรงผมก็เหมือนเปียบ เฮ้ยดีนะเว้ยใครนินทา พี่ลาเตนแกล้งโยนแมงมุมใส่ขาแดเรนทำเอาคนดูแตกตื่น แต่แดเรนยังนั่งนิ่งเหมือนต้องมนเขาหลงใหลในแมงมุมตัวนี้ยังบอกไม่ถูก พี่ลาเตนเดินมาขอแมงมุมคืน ก่อนจะบอกว่าแวมไพร์เป็นเรื่องไร้สาระ มันไม่มีจริง และถ้ามีจริง เขาอาจจะไม่ปล่อยคนที่รู้ไว้ก็ได้
พอกันทีโชว์จบแล้ว
นั่นมันครูแว่นนี่เพนเร็ว ครูพาแก๊งผู้ปกครองกับตำรวจมาจับคณะตัวประหลาด เด็กๆจึงวิ่งหนีไปคนละทิศละทาง แดเรนบังเอิญวิ่งมาหลบในห้องของพี่ลาเตน ในนี้มีโลงศพที่เปิดปิดเองอัตโนมัติและกรงของเจ้าแมงมุม ด้วยความหลงไหลเด็กหนุ่มจึงตัดสินใจขโมยแมงมุมใส่เป๋า จังหวะนั้นพี่ลาเตนกับเพื่อนแวมไพร์ก็เข้ามาในห้องพอดี แดเรนจึงวิ่งไปแอบในตู้ นี่เลยทำให้เขาได้ยินที่สองแวมไพร์เม้ามอยกัน พี่หนวดมาบอกพี่ลาเตนว่าเพื่อนแวมไพร์อีกคนตายแล้ว เป็นฝีมือของพวกนั้น มันดูดเขาจนแห้ง พวกแวมไพนิสจะฆ่าเรา แถมตอนนี้ไทนี่ก็กลับมาแล้วด้วย ไอ้อ้วนนะนะ ใช่ เมื่ออาทิตย์ก่อนมันไปที่ห้องสมุดสภาแวมไพร์แล้วก็นั่งอ่านคัมภีร์วิญญาณ มันพยายามจะทำร้ายเราให้สิ้นซาก ไอ้ไทนี่กับแวมไพนิสต้องเกี่ยวข้องกันแน่ๆ พวกมันมีแผนการบางอย่างฉันรู้สึกได้ เล่าจบพี่หนวดก็ชวนให้พี่ลาเตนตามไปแก้แค้น แต่พี่เตนไม่เอาด้วยเพราะพี่แกเลิกต่อสู้ไปนานแล้ว และในตอนนั้นเองสตีฟก็วิ่งเข้ามาในห้อง เขายืนยันว่าเคยเห็นพี่ลาเตนในหนังสือแวมไพร์ ผมอยากเป็นแวมไพร์บ้าง คุณช่วยเปลี่ยนผมที ไม่ การเป็นแวมไพร์ไม่ง่ายอย่างที่คิด นายต้องจากเพื่อนจากครอบครัวที่รัก ผมไม่ได้เจอพ่อมาหลายปีแล้ว แม่ก็เมาแอตลอด ผมเกลียดชีวิตตัวเองมาก นั้นฉันขอชิมเลือดนายก่อน โอ้ย แหละเลือดชั่ว เลือดนายชั่วเกินไป เป็นแวมไพร์ไม่ได้เจ็บจี๊ด ผมจะจำคุณไว้ แล้ววันหนึ่งผมจะตามล่าคุณ นั้นก็รีบไปซะ ก่อนที่ฉันจะฆ่านาย พี่ลาเตนไล่สตีฟกลับบ้าน ส่วนพี่หนวดก็ขอตัวไปหาสภาแวมไพร์เมื่อห้องกลับมาสงบ พี่ลาเตนก็เปิดผ้าคลุมกะจะคุยกับเจ้าแมงมุมแต่มันหายไป จังหวะนั้นแดเรนก็ตกใจถอยหลังไปชนประตูทางลับในตู้ เด็กหนุ่มจึงวิ่งหนีไปตามทาง ซึ่งก็บังเอิญมีรถขับผ่านมาพอดี แดเรนจึงรอดจากพี่เตนได้อย่างหวุดหวิด เกือบไปแล้ว เออบนนี้มีสปาเล็บด้วยเหรอครับ ไม่หมอนั่นเป็นแวมไพนิสนางชอบฝนเล็บให้แหลม ส่วนฉันไทนี่ เออผมขอลงตรงนี้ได้ไหมครับ พอดีลืมจักรยาน ไม่ต้องห่วง มันอยู่ท้ายรถแล้ว เอามาตอนไหนฟ้า โอ้ยเจ็บนะพี่อ้วน ดึงผมกูทำไม ใจเย็น ฉันขอแค่เส้นเดียว พอดีอยากรู้ว่าชะตากรรมของนายจะเป็นยังไง พอได้ ดี เอ็น เอ พี่อ้วนก็ส่งแดเรนหน้าบ้านพร้อมจักรยาน แต่มึงโยนรถกูอย่างนี้เนี่ยนะ เดี๋ยวล้อเบี้ยวหมดเช้าวันรุ่งขึ้นขณะที่แดเรนกำลังดูแมงมุมในกระเป๋า สตีฟก็เข้ามาเห็น เขาจึงรู้ว่าเมื่อคืนแดเรนเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด สตีฟจึงขอดูแมงมุมไกลๆ หน้าตามันน่าเกลียดดีจังเฮียตกใจหมด สตีฟเผลอทำกรงหล่นมือทำให้เจ้าแมงมุมหลุดออกมา ซึ่งเป็นจังหวะที่เลิกเรียนพอดี เจ้าแมงมุมเลยวิ่งพล่านไปทั่ว เด็กนักเรียนกับครูนั่นก็กรี๊ดแตกแดเรนพยายามจับเจ้าแมงมุมใส่กรงแต่สตีฟพยายามไล่ฟาด เขากะจะตีให้บี้แบน แต่เจ้าแมงมุมรู้ทันเลยกัดมัมอ้ายปากสลบคาที่ แมงมุมนี้พิษร้ายเหลือขนาด แดเรนจำที่พี่ลาเตนบอกได้ ตกดึกจึงมาขอยาถอนพิษที่โรงละคร พี่เตนก็รับปากว่าจะให้ แต่มีข้อแม้แดเรนต้องกลายเป็นลูกครึ่งแวมไพร์คอยรับใช้พี่แก กลางคืนนายต้องทำงานให้ฉัน ส่วนกลางวันนายสามารถโดนแดดได้และอยู่กับครอบครัวปกติ เด็กหนุ่มผู้ไม่มีทางเลือกก็ตอบตกลง พี่ลาเตนชิมเลือดทดสอบปรากฏว่าดีใช้ได้ ทั้งคู่จึงทำการแลกเปลี่ยนเลือดกัน มันจะปวดน้อยตอนที่เลือดเราผสมกัน ผมรู้สึกหนาว เลียนิ้วนายสิ แผลที่นิ้วหายแล้ว ใช่ น้ำลายนายสมานแผลได้ ตอนนี้นายคือลูกครึ่งแวมไพร์แล้วและพี่ลาเตนก็ให้ดาเรนขี่หลังว้าไปถอนพิษให้สตีฟที่โรงพยาบาล ไม่นานอาการของสตีฟก็ดีขึ้นจนมาโรงเรียนได้ ส่วนดาเรนก็เริ่มเป็นแวมไพร์เต็มตัว ไม่ว่าจะเล็บยาวจนข่วนกระดานหน้าห้องเป็นรอย แอบกินเนื้อสดในตู้เย็นของแม่ แถมยังเกือบจะกัดคอน้องสาวตัวเอง ขืนเป็นแบบนี้ต่อไปนะมีหวังตัวเย่ พี่ลาเตนจึงเสนอให้ดาเรนเตรียมบอกลาครอบครัว นายต้องไปจากพวกเขาตลอดกาล มันจะส่งผลดีกับทุกคนหลังจากบอกรักพ่อแม่และบอกลาน้องสาวเรียบร้อย แดเรนก็มานั่งเม้ามอยกับพี่ลาเตน คุณเป็นแวมไพร์ตั้งแต่เมื่อไหร่อะตั้งแต่ยี่สิบหลังจากที่แฟนฉันทิ้งไป ว้าวแต่เท่ากลายเป็นแวมไพร์เพราะโดนหญิงทิ้งงี้เหรอ เออไม่ต้องพูดมาก ดื่มนี่ซะ รู้สึกปากชาๆฮะ นั่นแหละดีแล้ว คืนนี้อากาศดีนะครับ นั่นตัวไรอะไหนครับ เรียบร้อยพี่ลาเตนหักคอดาเรนที่เผลอถ้าอยากให้ครอบครัวนายเชื่อว่านายตายจริง มันก็ต้องงี้แล้วนะ ไม่ต้องห่วงกระดูกสันหลังนายจะไม่เสียหาย ฉันจะแอบเข้าไปในห้องเก็บศพและซ่อมคอให้นายก่อน แล้วก็เสียใจเรื่องนี้อีกเรื่อง ปากเดียวมึงถีบกันงี้เลยเหรอ ร่างดาเรนกลิ้งตกจากหลังคา ครอบครัวในเชื่อสนิทใจว่าดาเรนซีแง่แก่ สตีฟเองก็เช่นกันเขาเสียใจที่เพื่อนชิงตายก่อนและทิ้งเขาไว้กับชีวิตห่วยแตก และในตอนที่สตีฟเอาวิดีโอเกมวางไว้ตรงศพก็บังเอิญเห็นรอยเล็บแวมไพร์ที่ปลายนิ้ว เขาจึงพยายามปลุกเพื่อน แต่ดาเรนไม่ตื่น สตีฟจึงคิดว่าคิดไปเอง เมื่อทุกอย่างเป็นไปตามแผนตกดึกพี่ลาเตนก็มาขุดหลุมพาดาเรนออกมาแต่ยังไม่ทันจะไปไหนก็เจอแวมไพนิสคู่อริทั้งสองฟัดกันหนัวดินถล่มหลุมกระจายแวมไพนิสพยายามจับตัวดาเรนไปโชคดีที่พี่เตนช่วยไว้ทันพี่แกพาแวมไพร์น้อยวาร์ปข้ามจังหวัดจนมาถึงหมู่บ้านคนประหลาดต่อไปนี้ดาเรนต้องอยู่ที่นี่โดยมีสาวน้อยคนนี้คอยสอนงานที่ต้องทำให้และนี่ก็คือเจ้าตัวจิ๋วที่กัดสตีฟวันนั้นฮะมันจะตามมากัดดาเรนเช่นกันแต่เจผู้มีเครางอกเข้ามาห้ามไว้พอเห็นหน้าแดเรนอาเจก็เห็นนิมิตความตายการไถ่บาปความสิ้นหวังหายนะชัยชนะฟึบเมื่อกี้ฉันพูดว่าไงนะเออความตายการไถ่บาปความสิ้นหวังหายนะชัยชนะอ๋อไม่ต้องคิดมากนะบางทีฉันก็พูดไปเรื่อยและอาเจก็ให้เจ้าตัวจิ๋วไปส่งแดเรนที่เต็นท์ของมนุษย์งูนายคงเป็น
คันฟัน
roommate ใหม่สินะนายประหลาดตรงไหนเหรอเปล่าฉันปกติดีและนายมาอยู่นี่ได้ไงอะคือฉันเป็นลูกครึ่งแวมไพร์น่ะแต่ฉันปกติเออแปลกดีนะเป็นลูกครึ่งแวมไพร์แต่ปกติ ตัดมาในด้านพี่ลาเตนกับเมียหลังจากไม่ได้เจอกันสองวันก็หวีดหวานส่วนสตีฟตั้งแต่ไม่มีแดเรนก็รู้สึกแย่จนอยากฆ่าตัวตายแต่จู่ๆพี่อ้วนไทนี่ก็ปรากฏตัวพี่แกพูดยุยงสตีฟว่าแดเรนทรยศแย่งความฝันของเขาไปนั่นก็คือการเป็นแวมไพร์ตอนแรกสตีฟก็ไม่เชื่อหรอกฮะแต่ไอพี่อ้วนแม่งฝอยเก่งฝอยจนสตีฟเคลิ้มพี่อ้วนอยากจะเห็นสงครามระหว่างแวมไพร์เลยเป่าหูสตีฟนายจะเป็นเด็กของฉันไปต่อสู้กับเพื่อนนายเพราะฉันชอบ ดี เอ็น เอ ของนาย <laughs> ด้านแดเรนก็ช่วยทำงานในหมู่บ้านดูแลปัดฝุ่นโลงศพให้พี่ลาเตนเวลาว่างเขาก็พยายามฝึกวาร์ปแต่ยังไม่เซียนเลยชนปากเข้ากับเสา
เฮ้ยหมื่น
เด็กหนุ่มเริ่มสนิทกับคนประหลาดขึ้นเรื่อยๆแต่ยิ่งนานวันก็ยิ่งคิดถึงครอบครัวในระหว่างที่ดาเรนกำลังจะโทรหาแม่พี่เต้นก็เข้ามาเห็นพอดีเลยกระทืบมือถือแตกละเอียดเดี๋ยวคุณทำไรอะเราต้องระวังคนที่เราจะคุยด้วยนะดาเรนและในตอนนั้นเองพี่อ้วนไทนี่ก็แวะมาเยี่ยมเยียนพี่ลาเตนแม่งมาพูดฝอยก่อนจะแอบรายมนใส่แก๊งตัวจิ๋วให้จับตาดูแดเรนด้านแดเรนเรากำลังยืนจีบสาวอยู่เลยฮะเธอเป็นมนุษย์วานอนแต่ขดหางเอาไว้เพราะคนชอบเดินเหยียบดูเหมือนทั้งคู่เนี่ยจะปิ๊งกันแดเรนรีบมาถามพี่ลาเตนว่าถ้าแฟนมีหางจะเป็นปัญหาไหมคือมันจะดีไหมครับเอางี้นะถ้าเมื่อสองร้อยปีก่อนนายมาบอกฉันว่าฉันจะมีแฟนเป็นผู้หญิงมีเครางอกฉันคงหาว่านายบ้าโอเคนั่นแปลว่าไม่ผิดแล้วพี่ลาเตนก็พาแดเรนมาฝึกต่อสู้แต่เขาอ่อนแอเกินไปเพราะไม่ได้ดื่มเลือดพี่เต้นจึงพาเข้าเมืองวิธีดื่มเลือดของพี่แกน่ะนุ่มนวลสุดๆฮะพี่เต้นไม่เคยฆ่าคนเลยแค่สะกดจิตดื่มเลือดนิดหน่อยและเพนทำให้ชาวเมืองไม่เคยเคียดแค้นแวมไพร์พี่ลาเตนเนี่ยคิดวิธีนี้ขึ้นเองแต่ก็มีแวมไพร์บางพวกที่ฆ่าคนเป็นผักปลาพี่ลาเตนทำการสะกดจิตชายคนหนึ่งเพื่อให้แดเรนดื่มเลือดแต่เด็กหนุ่มไม่ทำผมจะไม่ดื่มเลือดคนเด็ดขาดนายต้องดื่มเลือดแดเรนไม่งั้นก็ตาย ง่ายๆแค่นี้ตัดมาที่ฝั่งของพี่อ้วนไทนี่ก็ร่วมมือกับแวมไพนิสเปลี่ยนสตีฟเป็นแวมไพร์ก่อนจะพามาดื่มเลือดคูแว่นที่สตีฟเกลียดเป็นคนแรกสงครามระหว่างแวมไพร์กำลังจะเริ่มขึ้นพี่อ้วนวางแผนให้สตีฟกับแวมไพนิสจับครอบครัวแดเรนและสาววานอนเป็นตัวประกันจากนั้นก็นัดเปิดศึกที่โรงละครด้านพี่ราเตนที่รู้เรื่องก็รีบเตรียมหาอาวุธเจ้ากำลังมีอันตรายอันตรายที่จะเอาชีวิตเจ้าฟึบฉันพูดว่าไงนะที่รักเปล่านี่พยากรณ์เรื่องดินฟ้าอากาศพี่เตนโกหกเมียและรีบตามไปช่วยแดเรนเขากำลังจะแย่เพราะไม่มีกำลังแดเรนพยายามบอกกับเพื่อนซี้ว่าที่ยอมเป็นแวมไพร์ก็เพราะแลกกับยาถอนพิษฉันช่วยชีวิตนายนะแล้วไงนายแย่งความฝันฉันทิ้งฉันอยู่คนเดียวสตีฟกูไม่กลับและในตอนที่กำลังจะลงมือก็โดนพิลาเตนโยนแมงมุมพิษใส่สาววานอนที่เห็นจึงปล่อยหางออกมาแก้มัดเชือกและบอกให้แดเรนดื่มเลือดเธอซะแดเรนก็ตัดสินใจดื่มเพื่อออกไปช่วยพี่ลาเตนสี่แวมไพร์ซัดกันนัวโดยมีพี่อ้วนนั่งชมสบายใจจนแวมไพร์นิสพ่ายแพ้ให้กับพี่ลาเตนพี่อ้วนจึงลงมาหยุดการต่อสู้ของสตีฟกับแดเรนพอเถอะเด็กๆสตีฟมากับฉันมันยังไม่ถึงเวลาเหมือนที่ในหนังสือบอกนายชอบอ่านหนังสือนี่ไม่นะสตีฟอย่าไปอยู่กับเราเถอะเพื่อนอยู่กับนายและตัวประหลาดเหรอมันสายไปแล้วล่ะฉันมีชีวิตฉันนายมีชีวิตนายโอ้ช่างน่าประทับใจการบอกลาเพื่อนรักแต่เราต้องไปได้แล้วพี่อ้วนรายเวทมนต์ปลุกแวมไพร์นิสให้ฟื้นคืนชีพกลายเป็นเจ้าตัวจิ๋วทาสรับใช้ก่อนจะพาสตีฟกลับรังสองเพื่อนซี้จากกันตลอดกาลหรือจนกว่าพี่อ้วนจะคิดแผนชั่วใหม่ได้แดเรนมากอดลาน้องสาวก่อนที่พี่ลาเตนจะลบความทรงจำทุกคนพวกเขาจะจำไม่ได้เลยเหรอฮะใช่ในความทรงจำไม่แต่พวกเขาจะยังคงรู้สึกว่านายยังมีชีวิตอยู่งั้นก็ดีฮะนอกจากครอบครัวจะปลอดภัยและสมหวังในความรักแล้วแดเรนยังได้เป็นสมาชิกคณะตัวประหลาดแบบเต็มตัวแล้วหนังก็จบลงที่พี่ลาเตนให้โลงศพสุดเจ๋งเป็นของขวัญกับแดเรนเป็นไงคะกับหนังเรื่อง Cirque du Freak The Vampire Assistant ผจญโลกแวมไพร์มรณะเป็นหนังแฟนตาซียุค สองพัน ที่ดัดแปลงมาจากนิยายก็ดูเพลินๆดีค่ะแต่ในหนังตอนจบมันจะมีภาคต่อแต่ก็ไม่ได้มีเลยทำให้รู้สึกค้างคาหน่อยๆใครสนใจลองไปหาเรื่องเต็มดูได้สุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์พูดคุยเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ